เราคุยค้างกับพี่อุ๊บเรื่องที่พี่อุ๊บเข้าไป ช่วยเรื่องเตี้ยมชที่เชียงใหม่ การที่พี่อุ๊บนำแม่ของเตี้ยมชไป ที่เชียงใหม่ ไปร้องตำรวจไปตามหาความจริงเนี่ยทำเพื่ออะไรครับพี่ต่อครับ
เพื่อ อาจจะได้ทราบกัน ว่าเตี้ยมีเจ้าของนะครับ
อืม
เตี้ยเป็นสินทรัพย์ของ ครับเป็นเพื่อเป็นดำเนินการกับคนที่จะทำกับเตี้ยว่า ลักทรัพย์นะฮะข้อหาไปแจ้งความกลับว่าลักทรัพย์คือตัวเตี้ยเนี่ยเป็นสินทรัพย์เอาแม่ไปเป็น หลักฐานด้วยนี่คือแม่ของเตี้ยคือน้องถุงเงินครับ
อืมครับ ในโซเชียลในเน็ตเขาวิจารณ์กันว่าพี่อุ๊บพยายามสร้างเรื่องสร้างดราม่าให้เรื่องราวเหล่านี้ไม่จบ เพื่อ เรียกรับบริจาคอะไรเงี้ยมัน เป็นยังไงครับพี่ ครับพี่อุ๊บฮะ
เรื่องบริจาคตรงนี้ที่มันเป็นปกติของ
อืม
มูลนิธิไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิอะไรก็ตามมันต้องมีการรับบริจาคอยู่แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้บอกระบุว่า
ครับ อืม
เป็นเคสของเตี้ยเป็นเคสของใคร
อืม
มันก็จะเป็นนโยบายของแต่ละมูลนิธิซึ่งมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วในการที่ไปช่วยเตี้ยมชพี่ไปด้วยทุนของพี่เองไปด้วยใจนะฮะไอ้เรื่อง
ครับ อืม อืม
ที่ศรัทธาในผลงานของเขาว่าเวลาเกิดเรื่องทารุณกรรมสัตว์เขาก็สามารถดำเนินการจับตัวผู้กระทำมาลงโทษตามกฎหมายได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวนั้นได้นะฮะเราดูที่ผลงานของเขาส่วนเรื่องที่จะมีปัญหาเรื่องเงินโกงกินเรื่องอะไรกันคุณก็เอาหลักฐานแล้วก็ไปฟ้องร้องกันไปมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรตรงนี้พี่ไม่ได้สนใจนะไม่ซีเรียสครับ
อืม อืมคือพี่อุ๊บยืนยันว่าที่เข้าไป ตามหาความจริงเรื่องเตี้ยมชเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ใจจริงๆยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ครับ เรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วเพราะว่าเราเป็นคนรักสัตว์และเราจะต้องไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพี่เตี้ยมชเพราะว่าเตี้ยเป็นหมาที่วิเศษแล้วมันเป็นกะทิเป็นคดีสะเทือนขวัญมันกระชากหัวใจคนไทยเตี้ยคนรักทั่วประเทศไทยนะแต่หลายๆคนไม่สามารถที่จะ เป็นกระบอกเสียงได้หรือไปได้อย่างพี่อุ๊บจึงต้องออกมาตรงนี้นะฮะมาร่วมมือกับ Watchdog Thailand เพื่อค้นหาความจริงจริงๆมันมีเรื่องลึกกว่านั้นมันทำเป็นกระบวนการไม่ใช่เป็นนายทหารคนเดียวมันมีคนสั่งการเราจะต้องกระชากหน้ากากของคนสั่งการออกมาซึ่งมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มากมายมันเป็นเรื่องของคนไม่ชอบหมากับคนชอบหมามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ภายในมช.ซึ่งมันทั้งมีทั้งไม่ว่าจะเป็น นักเรียนอาจารย์ก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มซึ่งลึกๆแล้วทราบอะไรมาเยอะ
ครับ
เรามีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนแล้วก็หนักแน่น ซึ่งสามารถที่จะ ปิดคดีนี้ได้เดี๋ยวรอให้ทาง Watchdog Thailand ร่วมมือกับทางตำรวจนะคงจะจัดการเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ตอนนี้เรา มารอลุ้นกันว่าเตี้ยไม่ได้ตายฟรีแน่นอน แล้วมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกมันมีคนสั่งการมีคนกระทำคนที่กระทำคือไอ้เจ้าแบงค์ไอ้ตำรวจตชดนี่คือเหยื่อคือแพะค่าจ้างไม่กี่ร้อยเองมันมีมากกว่านั้นครับที่ทราบมานะครับ
ครับ อืมก็คือ
แล้วเรามีหลักฐานยืนยันได้นะครับ
ครับที่พี่อุ๊บขึ้นไปเชียงใหม่ไปกับทนายความไปกับกลุ่ม Watchdog เนี่ยมีข้อมูลอะไรใหม่ๆที่เราคนรับรู้อีกบ้างครับพี่
ไปดูสถานที่นะฮะที่สถานที่ที่คนร้ายนำศพเตี้ยไปทิ้งนะฮะโอ้โห มันเป็นสภาพป่าเปลี่ยวมากไปตอนเที่ยงวันมันยังไม่มีรถวิ่งเลยถ้าไปกลางคืนผวาแน่มันเป็นป่าทั้งสองข้างทางเป็นซอยเล็กๆแล้วคุณบอกว่าคุณพาเตี้ยไปเที่ยวแถวนั้นยังไงซึ่งมันขัดอะไรหลายอย่างเราก็ได้ข้อมูลมาเรื่องของการทำงานของตำรวจที่แรก
ครับ
เราไปแจ้งความที่สน.ช้างเผือกแต่มันไม่มีความคืบหน้าเราต้องย้ายมาแจ้งความที่เปลี่ยนสน.เป็นสน.ภูพิงก็ได้รับความ อะไรอำนวยความสะดวกจากนายตำรวจเป็นอย่างดีมันก็มีอะไรที่ เพิ่มเข้ามาหลักฐานชัดเจนกล้องวงจรปิดวงจรเปิดมีอะไรเข้ามาเยอะแยะซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุที่เตี้ยกระโดดจากรถแล้วรถเหยียบแล้วก็ ตายเสียชีวิตแล้วก็คนร้ายก็นำไปทิ้งซึ่งมันก็จบแค่นั้นแล้วก็คิดว่าเรื่องเตี้ยเป็นแค่หมาธรรมดาตัวหนึ่งแต่มันไม่ใช่นะฮะเรื่องนี้มันใหญ่ระดับวงการสีวงการอุดมศึกษามันสั่นสะเทือนแน่ถ้าแฉออกมาพี่เชื่อในความจริงซึ่งมันไม่ได้มีอยู่เท่านี้ซึ่งคิดว่า ความจริงก็คือความจริงและสิ่งที่ดีๆเตี้ยเป็นหมาที่ทุกคนรัก เป็นหมาที่อยู่ในใจอย่างรับน้องปีนี้ก็คงไม่มีเตี้ยนะทุกคนก็เสียใจมากแต่นักเรียนคนที่ดูแลเตี้ยคือเพจแอดมินทางเด็กนักเรียนทางทีมงานที่มช.เขาไม่ได้อะไร
ครับ
เขาแค่ดูแลแต่เขาไม่สามารถที่จะมาดำเนินการมาต่อสู้เพื่อเตี้ยได้เพราะว่าหลายๆอย่างเพราะว่าบางคนก็ถูกขู่บางคนก็ถูกโทรกวนอะไรประมาณนี้ซึ่งทาง Watchdog Thailand จึงมาจัดการและตัวพี่เองสามารถเป็นกระบอกเสียงได้ก็ร่วมมือและมีทนายเดชาแล้วก็จะมีดร.สุรินทร์เมธานีซึ่งเป็นลูกชายคุณสมบัติเมธานีซึ่งท่านรักสุนัขมากก็ไปร่วมด้วยและท่านก็รู้กฎหมายเราถึงบอกว่าเรามั่นใจว่าอีกไม่ช้า คนร้ายตัวจริงไอ้ตัวบงการจะต้องเผยโฉมออกมาและเมื่อนั้นแหละนะคนมันก็จะต้อง มันคาดไม่ถึงอ่ะคนที่มีการศึกษาระดับแบบโอ้โหระดับใหญ่โตแต่ทำไมมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างแย่มากอิจฉาแม้กระทั่งหมาไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
ครับ คือพี่อุ๊บกำลังจะบอกว่าที่ขึ้นไปกล่าวโทษแจ้งความนี่ก็เพราะว่า มีความอิจฉาริษยากันในกลุ่มของคนรักเตี้ยกับไม่รักเตี้ยอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วมันก็มี ครับแล้วมันก็มีข้อมูลใหม่ๆที่เข้ามาที่เป็นหลักฐานชัดเจนได้เราสามารถที่จะดำเนินการตามกฎหมายเพื่อเอาคนกระทำความผิดตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ตชดแบงก์มันผิดมันก็ยอมรับสารภาพว่ามันเป็นคน โอเคหลายอย่างแต่นี้จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีร่องรอยของกระสุนมันไม่ใช่มันมีกระสุนด้วยถึง4 นัดมันมาได้ยังไงตรงนี้ซึ่งมันมีการปกปิดมีการอะไรซึ่งเราก็ต้องกระชากความจริงออกมานะตรงนี้รับรองพี่เชื่อพี่มั่นใจว่า หลักฐานข้อมูลชัดเจน90% เลยที่เราสามารถที่จะดำเนินการต่อทาง Watchdog Thailand นะฮะถึงเขาสามารถที่จะกระชากหน้ากากออกมาแล้วตัวพี่เองก็จะเป็นหนึ่งในร่วมด้วยช่วยกันนะฮะตรงนั้นเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมความจริงให้กับสังคมปรากฏขึ้นนะครับ
พี่อุ๊บฮะในเน็ตในโซเชียลเนี่ยถล่มพี่กันเละเทะเหมือนกันว่าลงไปทำทำไมอะไรเงี้ยพี่อุ๊บอธิบายหน่อย
เพราะว่า
พี่อุ๊บครับ ฮัลโหลครับ พี่อุ๊บครับ
ตรงนี้ก็ไม่สนใจครับเพราะว่านักเลงคีย์บอร์ดเราก็อยู่บางทีมันก็ไม่ได้มีตัวตนนะครับมันก็แล้วแต่นานาจิตตังถามว่าโหนมันก็โหนฮะโหนแต่พูดจริงทำจริงไป
ครับ
โอ้ย
พี่อุ๊บต่อฮะต่อให้จบ
ครับ
ต่อให้จบครับพี่อุ๊บคำถามสุดท้ายครับพี่ตะกี้ ฮะคำถามสุดท้ายครับพี่อุ๊บพี่อุ๊บเตรียมรับมือกับ
ครับก็ตรงนี้เราก็คงจะก็คง
โซเชียลที่กระหน่ำ
ครับที่ก็คงจะดำเนินการต่อสู้เพื่อเตี้ยต่อไปนะครับเพราะตรงนี้มันก็เยอะ ครับ อ๋อตรงนี้นะครับก็ไม่ซีเรียสเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะฮะก็ยังมีคนอย่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีคนรักมีคนเกลียดมีคนชื่นชมมีคนแบบรู้สึก happy ที่เราทำแบบนี้เราก็ทำเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วตรงนี้เราทำเพื่อความถูกต้องเพื่อความจริงและคนส่วนใหญ่ก็อยากจะทราบอยากจะทราบว่าไอ้คนที่บงการมันเป็นใครแล้วมันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคนอยากค้นหาความจริงอย่างที่บอกว่าเตี้ยมชต้องไม่ตายฟรีคนร้ายต้องชดใช้กรรมนะตรงนี้ก็ถึงจะสวนกระแสใครถึงใครจะด่าใครจะคอมเมนต์พี่ก็ไม่สนใจเพราะว่าบางคนที่คอมเมนต์มาก็เป็นร่างอวตารไม่มีตัวตนจริงนะไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าอยู่ที่ไหนก็ถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยเพราะว่าคนรักเตี้ยมากค่อนข้างมากนะฮะเราก็ทุกคนก็เห็นดังนั้นนะครับ
ครับครับครับนี่ก็คือข้อสรุปเบื้องต้นของพี่อุ๊บเกี่ยวกับการฝ่าดราม่าเตี้ยมชพี่อุ๊บขอบคุณมากนะครับพี่อุ๊บขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับขอบคุณครับครับ